เออ เออเขาก็ใจถึงนะนี่มองขึ้นไปก็เห็นอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าไม่ขึ้นไปขี้เกียจขึ้นไปแล้วก็ เอ๊ะเมื่อกี้จะพูดอะไรอีกเรื่องวะ อ๋อไอ้ตัวมันเป็นบันไดเลื่อนอะนะที่เป็นรูป X อะเป็นรูปตัว X อะ
อืม
นะดูยังที่แบบบันไดเลื่อนในเนี่ยในห้างที่มันชื่อ Central Park เนี่ยนะครับ ซึ่งมันเป็นโรงแรมด้วยแล้วมีห้างอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ คือไอ้ตรงบันไดเลื่อนเขาเนี่ย ก็จริงๆก็คือบันไดเลื่อนธรรมดาแหละนะผมเห็นที่ไหนก็มีวะนะแต่ที่เนี่ยเขาเล่นกิมมิคก็คือเขาเอาไอ้ตรงข้างๆบันไดอะนะข้างๆบันไดเนี่ยเขาเอา ไฟไปติดแล้วเขาก็เอาพวกแผ่นพลาสติกสีขาวอะนะแผ่นพลาสติกแข็งสีขาวอะไปติดไว้แล้วเขาเปิดไฟเนี่ยมันก็เลยดูออกมาว่าเหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งขึ้นนะนึกออกไหมอีกฝั่งหนึ่งขึ้นอีกฝั่งหนึ่งลงอะมันก็เหมือนกากบาทเงี้ยมันก็เป็น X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  ตอนแรกผมก็งงมากเมื่อเช้าผมก็เดินผ่านแล้วผมเห็นเอ๊ะคนมันถ่ายรูปอะไรวะแต่ผมอะด้วยความรีบเพราะผมจะรีบไปสัมมนาก็ไม่ได้สังเกต พอจะลงมาทำรายการน้าเนี่ยก็เดินมาตรงนั้นน่ะเห็นอ๋อกูเข้าใจแล้ว มันเป็นพูดง่ายๆคือน้าก็คงเห็นน่ะบันไดเลื่อนน่ะจริงๆที่เซ็นทรัลก็มีแต่ว่ามันไม่ได้เป็น X ขนาดนี้ไงนะ หรือว่าที่ผมว่าที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็มีนะฮะแต่มันไม่ได้เป็น X ขนาดนี้คือที่เนี่ยเขาจงใจจะให้มันเป็น X X ตัวนี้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 แล้วก็ที่สำคัญคือมันเด่นตรงที่ว่ามันใช้ไฟสีขาวเป็น background หมายว่าติดอยู่ที่ข้างข้างบันไดเลื่อนแล้วก็เอาไอ้ตัวที่มันเป็นแผ่นพลาสติกแข็งอะนะฮะเป็นสีขาวแปะลงไปอีกทีมันก็เลยยืนดูแล้วก็จะกลายเป็น X ผมว่าเข้าใจว่ากลางคืนจะยิ่งเด่นกว่านี้ฮะ เพราะว่าแสงตอนนี้แสงมันยังเข้ามาได้อยู่ไงมันก็อาจจะทำให้ไม่ค่อยชัดแต่กลางคืนเนี่ยพอทุกอย่างมันเป็นไฟหมดแล้วข้างนอกมันมืดนะเพราะว่าเวลามองไปที่บันไดตัว X เนี่ยเราจะต้องหันหลังให้กับสวนลุมนะฮะสวนลุมตอนนี้เหมือนกับผมยืนเนี่ยสวนลุมอยู่ข้างหลังผมอะ ครับคนก็แบบโอ้ยแบบถ่ายรูปกันเต็มเลย ผมก็อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วก็เข้าใจนะก็ดูสนุกดีสนุกดี ถือว่าเป็น คนมาเดินเต็มเลยนะเยอะมาก เยอะจนเรางงว่ามันมาเดินทำไมกันวะ อ๋อมาถ่ายรูป แต่ก็ไม่ค่อยมีคนซื้อของนะผมก็ไม่ค่อยเห็นคนซื้อของเท่าไหร่นะ แต่ว่าที่ผมเห็นขายดีอ่ะพวกของกินอ่ะน้ำดื่มขนมอะไรประมาณนี้เพราะคนมันมามันก็หิวมันก็ต้องกินอ่ะนะแต่ไอ้ชนิดที่จะซื้อของเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะ ไม่เห็นนะไม่ค่อยอ่ะก็ถือว่าไม่ค่อยแล้วกันนะครับก็เอาเป็นบอกว่าอันนี้เล่าให้ฟังเรื่อง แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของกรุงเทพเผื่อใครไม่อยากจะตกเทรนด์ก็เชิญมานะครับตามสบายนะครับ ทีนี้กลับมาพูดเรื่องการเมืองแล้วนะการเมือง ผมได้ข่าวมาว่า สุดท้ายธรรมนัสเขาจะไม่ เขาจะบอกว่าเขาอาจจะไม่นั่งตำแหน่งอะไรเลยนะได้ยินยัง
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ได้ยินบ้างป่ะที่ผมพูด
ยังไม่เห็นข่าวแต่เดาก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
ผมว่าเขาไม่ คือผม ผมก็เชื่อตั้งแต่ตอนแรกแล้วแล้วก็มีคนถามว่าแล้วเขาจะ act art ทำไมวะ act art เพื่ออะไรที่จะมาอยากได้ตำแหน่งเขาก็ต้องพยายามโยนหินถามทางก่อนดินะ โยนหินถามทางตอนนี้เดี๋ยวออกไปนอกเรื่องนิดนึงตอนนี้เจอโรงเรียนเก่าเด็กๆนักเรียนโรงเรียนเก่าของอนุทินนะฮะ เดินมาเป็นฝูงเลยฮะ
สามสาม
อัสสัมเดินมาเป็นฝูงเลยฮะจะเดินไปเที่ยว <laughs> จะเดินไปเที่ยวเซ็นทรัลพาร์คฮะเดี๋ยวต้องบอกว่าโรงเรียนนายกนะฮะโอเคนี่เว้ยไม่มีอะไรออกไปนอกเรื่องก็จะบอกนะว่าที่ผมได้ยินมาเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของ ธรรมนัสเนี่ยนะฮะหรือที่ผมชอบเรียกเสี่ยตุ๋ยกำนันผู้กองตุ๋ยอะไรประมาณเนี้ยเขาคงจะ ยอมรับแล้วล่ะเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าคุณยื้อไปเรื่อยๆเนี่ยนะคุณยื้อไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็หมายความว่ารัฐบาลมันก็จะโดนยื้อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอนุทินเนี่ยก็ต้องกลัวมากเพราะถ้าส่งใครที่มันมีตำหนิเข้าไปหนึ่งคนเนี่ย มันก็หมายความว่า คุณอาจจะโดนเหมือนเศรษฐาก็ได้
ไปถูกอืม
คุณอาจจะโดนเหมือนเศรษฐาก็ได้ใช่ไหมครับแล้วก็ อย่างครั้งที่แล้วเนี่ย ผู้กองตุ๋ยก็ต้องยอมถอยนึกออกไหมก็เลยส่งน้องตัวเองมาอะไรประมาณนี้ครั้งนี้ก็เช่นกันฉันใดก็ฉันนั้นครับ นะครับก็เช่นกันนั่นแหละผมเชื่อว่าตอนนี้เขาคงจะรู้แล้วว่าเนี่ยมันผ่านมา7 วันแล้วนะจริงๆเกิน7แล้วนะเพราะว่าวันศุกร์ที่แล้วใช่ไหม ศุกร์ที่แล้วที่มันโหวตนายกใช่ไหม เนี่ยวันนี้มันศุกร์อีกแล้วนะเพราะฉะนั้นมันเกือบ8 วันแล้วนะ8 วัน งั้นจริงๆคุณควรจะทำให้มันจบ แต่พอมันไม่จบเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะอนุทินก็พูดมาหลายครั้งแล้วนะอนุทินก็บอกว่าถ้าคนไหนคุณสมบัติไม่ผ่านผมก็ไม่เสนอนะ เอาก็แง่ที่มึง <laughs> ลองเสนอดิมึงอยากเป็นเศรษฐาสองไหมล่ะก็เสนอไปดิ ไม่เห็นจะต้องมาพูดเลยพูดทำไมวะกูยังงงเนี่ยถ้าคนไหนคุณสมบัติไม่ผ่านผมก็ไม่เสนอนะผมก็นึกในใจว่าไม่ต้องพูดก็ได้คำเนี่ยพูดทำไมวะ